สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับ React นะคะ ช่องฟุกนะคะยังไงคะพี่เจโฟนวันนี้
วันนี้พระปฐมนะคะพระปฐมอยู่วะ
มากับลุคนี้เลยค่ะเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าที่จีน
<laughs> ดูไม่ออกเลยว่าเชียร์โรงเรียนไหนเนาะ
อันนี้
ก็มา React โรงเรียนนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ชอบโรงเรียนเดียวแค่นี้แหละชง
สำหรับรอบเพลงช้าเนาะสำหรับโรงเรียนพระปฐม
พระปฐม
คือจะบอกว่าคาดหวังอยู่เหมือนกันทุกๆรอบเลยคือในรอบเนี้ยก็ยังมาจีนอยู่แบบคอนเซปต์จีนอยู่
วิทยาลัย
แต่ว่าแอบได้ยินแอบ spoil เพลงเร็วมาว่า ด้วยความเป็นเพลงเร็วจะไม่ได้จีนมากมีความเป็นตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูเพลงเร็วนะคะ
แอบหวั่นและแอบหวั่นแหละเพราะอยากให้จีนทุกรอบไง
มาสำหรับรอบเพลงช้าก่อนเนาะเลยเริ่ม
มา ไม่รอแล้วอยากดูมากหนึ่งสองสาม เราห้ามพูดใช่ปะ
ปึ้งอ่ะ เจเอ้ย
ห้ามพูดไม่ใช่หรอ
พระปฐมดิวะ
อุ้ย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 
อ๋อนี่ไงใน teaser
พระมหาโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมล้นด้วยกรุณา มีนามว่าพระแม่กวนอิม หัตถ์ซ้ายทรงแจกันพันหยก
เหี้ยขนลุกอ่ะ
น้ำทิพย์แห่งความเมตตา หัตถ์ขวาทรงกิ่งหลิว
อุ้ยขนลุกไม่หยุดเลยขนลุกไม่หยุด
ช่วยพรมความชุ่มเย็นให้ทุกสรรพสิ่ง เมื่อใดที่โลกได้รับความโศกเศร้า
ขนลุกไม่หยุด
โปรดจงตั้งจิต
จริง วายชิโปยแล้ว จริงๆอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโห สวยมาก
โห
อุ้ยมันต้องตัดเข้าหน้าป้าถึงจะเห็นนะ
เออ
มุมกล้องไม่ช่วยน้องเลยอ่ะ
ควร close up แล้วแบบปึ้ง โอ้ยจังหวะกระตุก
กล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันพบเจอ
ถูกต้อง
ต้องแอบร้องไห้ หลั
โอ้ยขนลุก
งเวที
อ๋อ
โหไดไอหมดมั้งแล้วมั้ง
มึงอีโน
มือไดไอ500,000 ตัว
ทุกอย่างมันส่งไปหมดอ่ะ
มูดีอ่ะ โหเชี่ยเอ้ย ไป ปึ้ง
ปึ้ ง
กล่อมโลกเดียวดาย
ดูท่อนหายเลยนะ
ให้หายวัง
โอ้ย
เวง
อุ๊ย
ฉลอมเสียงเพลงไปบนโล
จังหวะหมุนแล้วโพสอ่ะ
โอ้รอบนี้มีแดนชายรอบนี้มีแดนชายเข้า
กกลอน
ใช่ใช่
มา
เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พระพงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วคุณเขา
ปึ้ง
แหวกม่านเมฆา สู่ฟ้า
คนรู้
ไพ
ลายจีนสวยไปปะ
ไอสัตว์
เทวะองค์ใด ทุกใจเงี
คือชอบความเล่น
โห
ยบเหงา
โอ้โห
เล่นสองฝั่งอ่ะเออ
เนาะ มันมูดแบบจีนอะ
เออ แบ่งแยกอ่ะ
จงช่วยบรรเทาให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี
อะไรคืออะไรอ่ะ โอ้ยชีหมุนแล้ว
สวยชิบหายเลยคือโชว์ความเป็นพระแม่กวนอิมจริงๆกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
แค่ยืนเฉยๆอ่ะสวยมาก
อีโม
ยอมแล้วอ่ะ ปัก
อุ้ยอุ้ยมีภาพมาอีกแล้ว signature
พี่เมย์ฟิกเมย์
ฟิตเนสฝึกกุยกาย
อุ้ยมันสวยมากอ่ะ
หล่อ
และปลอดภัย
นักดนตรีชีรวบเกินไป
หยุดโลกเอาไว้ สัก
โอ้โห
ดนตรี
โห
และเพลงยา
ซีซ่าพัดลมอ่ะ
กไร เพลง
โอ้ย น้ำตาจะไหลดีมาก
กล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ
โอ้ยสวย
ต้องแอบ
ดีอ่ะ
เราให้ธรรมดาไม่ได้นะ
หวานหูมาก
อุ้ยอุ้ยลูกบอลลูกบอล
อุ้ย
ฟองอากาศฟองอากาศอ๋อหยดน้ำหนึ่งหยดของพระแม่กวนอิมหรือเปล่า
อาจจะใช่
อ๋อไม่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 หนึ่ง
อาจจะเป็นฟอร์มแบบฟอร์มแบบ
สอง เออฟอง
อุ้ยคุณลูกอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
คือ
ดีอะมีจังหวะ drop ดนตรีลงมา
มาแล้วพิมพ์มาแล้ว
ว่าจะดีเพลงนี้เนาะ
หยุดโลกเอาไว้ สัก
อุ้ยจังหวะเก็บอ่ะ
โอ้ย
ที
ฟินอะ
ฟังเสียงดนตรีนักเพลงยา
ขนลุกไม่หยุดเลย
กไร เพล
โอ้โห
งร้อ
แล้วเครื่องดนตรีอ่ะ
งกล่อม โลกทั่วไป
และแดนเซอร์เล่นทุกคนอ่ะ
แต่ยามฉันทุกข์ใจ
โอ้ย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 
ต้อง
compose ดีชิบหาย
เฮ้ยนาตาชาเกินไป
เก็บจังหวะดีมาก กูให้เท่านั้น
ใจจะขาดอ่ะ ดีเฮี้ยเฮี้ยเลย
ที
มึงดูนะ จุดดีนะใช้ฉากไม่รก แต่ทุกอย่างดี
อุ้ยชีลอยมาเลย
ผู้ใดดำรงอยู่ในศีลธรรม
อ๋อโดนเข็ม
เทพนั้นจะนำมา
มังกรว่ะ
ซึ่งความสุข
โอ้โหดูดิฉากไม่รกเลยแต่โคตรดี คลีนมาก
มันคุมโทนด้วยขาวทองอ่ะ แล้วจบกับนักร้องดีมาก
มึงโชว์ความเป็นพระแม่กวนอิม
โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ่ะปิดก่อน
ฉันอยากอยู่จนจบฉันไม่อยาก stop เลยตัดกรรมการออกไปรำคาญแล้ว
อลังการมาก
เอาไงดีเนาะ คือมันพระปฐมดีวะอะ
จริงนี่ให้เลยนะพูดจากใจ
คือทำจีนมา3-4รอบไม่เคยผิดหวังสักรอบเลย
ไม่เบื่อเลยอ่ะ
เออ คือมันจีนไปเรื่อยๆได้อีกได้อีกได้อีกอ่ะ
จะไปสุดที่ไหนก็ยังไม่รู้
คือตั้งแต่รอบที่แล้วเอาส้มโอมาเป็นจีนก็ว่าสุดแล้ว
มึง
อืม
แต่ชอบตรงที่คือมันเล่าเรื่องตรงอ่ะคราวที่แล้วอ่ะ
แล้ว
รอบนี้อ่ะ
ก็ตรงเลยอ่ะ
มัน มัน เหนือความคาดหมายดีกว่า
ฉันชอบความเขายกเนื้อเรื่องที่มันไม่ยากคนเข้าใจง่ายมาปึ้งแล้วทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
clean ฉาก clean clean ง่ายๆแค่นั้นแล้วยกที่ทุกคนเห็นแบบเป็น iconic ของสิ่งนั้นอยู่แล้วแล้วคือจบแล้วทุกคนเข้าใจง่ายเลือกเพลงที่เข้าปากนักร้องจบส่งทุกอย่างมง
ใช่ เขาบอกว่า ชัยชนะมันก็คืออยู่ตั้งแต่การเลือกเพลง
เออ
ใช่
แล้วก็ยิ่ง compose แดนเซอร์แต่ละโซนแต่ละอะไรมัน
มัน
movement ดีไปหมดอ่ะ
นาตาชา
แล้วก็
นาตาชาทำดีใช่ไหมเลย
นักร้องอ่ะอิงอ่ะไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
อยากฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
จังหวะร้องไห้อ่ะ
จริง
อ่ะสำหรับ
<laughs> เอาไปไผ่
โยนเลย
<laughs>
พูดว่าง
โยน
ในมูดของเรื่องที่ชอบก็คือชอบเสียงอันดับแรกคือนักร้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากจังหวะการเอื้อนจังหวะการอะไรเงี้ยถือว่า
อืม
smooth มากแบบฟังแล้วแบบเขาเรียกว่าแบบ คล่องหูหวานหูมากแล้วก็เรื่อง
มาก
จริง
โชว์นี่ชอบนะการแบบการเต้นของ feel contemp เนาะคือมันก็ มัน advance กว่าเดิมมากๆเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า มันพัฒนาไปเรื่อยๆๆๆก็คือชอบเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องฉากอ่ะในส่วนของฉากนี่ว่า
เออจริงฉากอ่ะ
perfect มาก
มาก
ไดไอซ์ทั้งแบบมีความมีลูกเล่นในการใช้ลูกบอลอ่ะ
คือความสีความอะไรมันแบบคุมโทนแล้วมันคลีนมาก
ใช่ไหม มันคุมโทนอ่ะมันทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่ามันสบายตาแล้วทุกอย่างมันเข้ากันหมดแต่ยิ่งมังกรตอนท้าย
อืม เออ
นี่ชอบมากเลยพี่เซนดี
คือ
ที่คนลุกมา
มาก นี่ชอบสุดๆอะ
ฉันนะคะมัน clean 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 แล้วก็จีนจีนจีนเอาไปเลย10 10 10 10 10 เต็ม10ไปเลย
มาเรามาเคาะคะแนนกันไหม อ่ะสำหรับใบไผ่ว่ากี่คะแนน
สำหรับฉันนะ รอบเนี้ยคือ มีร้อยให้ร้อยอะพูดตรง
จริงไม่รู้จะหักตรงไหน
จริง มัน
อ่ะแบบ
อ่ะ
ไม่รู้จะหาตรงไหนแล้วอะ
อ่ะใบไผ่ให้กี่คะแนนคะเต็มร้อย
ฉันให้ร้อยอะ
ร้อย
มันจะให้ร้อย
ฟู
ฉันให้100เลยฉันชอบไปหมดอ่ะ
อืมมันดีอะ
อีบายมา
ฉัน 100
ซึ่งฉันก็ให้ร้อย
เออใช่ปะ
อืม
มันร้อยแบบไม่อวยอ่ะ
คือกราบใจคนคิดจริงๆอ่ะที่มันคิดจีนยังไงให้ไม่ซ้ำอ่ะ
เออ
เราไม่ซ้ำสักรอบนะ
คือหัวมันแล่นมาตลอดอ่ะ
เขากินอะไรเป็นอาหารหรอ
และ iconic ของขนมคือจีนเท่านั้น
มาแม่เรามาลุ้นคะแนนกันไหม
มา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 ลุ้นคะแนนกัน
มาลุ้นคะแนนกันมา
ขอผลคะแนนค่ะ
100มา
คือตอนเนี้ยเจ้าสุราคะแนนต่ำสุด
ร้อยแตกเหอะ ร้อยแตกร้อยแตกร้อยแตกเหอะ
ปักธงชัยสูงสุด
ร้อยแตก ร้อยแตกสักซีซั่นหนึ่ง
โนพี ให้กุมมือ
กูเตรียมอุดปากกูเตรียมอุดปาก
ปากได้
ร้อยแตกร้อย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 
โอ้ my god โอ้โห
ฮะอะไรอ่ะ1 คะแนนอ่ะ
สูงสุดในประวัติศาสตร์เลยปะ
มากสุดตอนนั้นคือใครวะ
พี่เรา
นี่ไง
ปีแล้วเอ้ย
มาเมียปะมาเมีย
ก็ปี
98 ยุพราช
นะ
ยุพราช
ยุพราช98 มึง 90มึงคนลุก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 
ปีนี้ 99 อ่ะ
มึงเฮียคนรู้
คนลุก
ไปดูหน้าใบข้าว
จริง
react
มึงดูหน้าไอ้โชค
แล้วชี
หน้าไอ้โชค
อยู่ใช่ไหมเขาคือ
อย่าไปเข้า
ข้าว
อืม ก็ภูมิใจ
นี่แหละมานี่อย่างนี้ไอ้คิมหันมามอง
นี่หันให้
ๆจริงโอ้ my god
โอ้โหนี่อีนางสวยอีนางสวยประจำวง
อิงค่ะ 99 คะแนนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณนะคณะกรรมการนะ
หักอะไรวะ
คือมันพูดไม่ออกอ่ะ
มึงมันหักอะไรวะ
คะแนนเดียวเองนะ
มึงทั้งมันลอยปึ้งอ่ะ
มัน
อ่ะดูเพลงเร็วไหมยังไง
อ่ะมาไหนขอฟังก่อน
เราว่าเพลง
คะแนนเกินความคาดหมายของพวกเรามากๆค่ะ เพราะว่ามีเวลาซ้อมน้อย แล้วก็ พวกเราก็ทำเต็มความสามารถมากๆแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
จริงเวลาซ้อมน้อยมาก แล้วทำได้ขนาดเนี้ย
สปิริตน้องเก่งมาก
ขอเชิญน้องอิงค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมีการสลับตำแหน่งของที่นั่งนะคะของบัลลังก์ของเรานะคะ
โอ้โหเจ้าแม่กรกวนอิมกินรอบวง ดอกชุดยาวสุดเลยนะประเด็น
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทั้ง 5 โรงเรียนนะคะ ตอนนี้มีคะแนนสะสมเท่าไหร่ค่ะ
ขอเอาใหม่นะ ฉันเจอสิ่งที่เลิศกว่าคะแนนละโฟกัสเอโชค1
เริ่มจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจัง
2 3 ปัง
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทั้ง 5 โรงเรียนนะคะ ตอนนี้มีคะแนนสะสมเท่าไหร่ค่ะ
เรานั่งตรงนี้ปึ้ง
เริ่มจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวค่ะมันชื่นใจเนาะ
99 คะแนนค่ะ
มันประจักษ์อ่ะ
ลำดับถัดมา
คะแนนเต็ม 100
เนี่ยเพลงนี้ใช้ได้จริงๆ
ยังน้อย
ต้องได้ 99
ตอนไหน 90
เออ
ค่ะโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนะคะจากจังหวัดนครราชสีมา 96 คะแนนค่ะ
มันเยอะไปไหม
ฝั่งใส่ก็โหดเหมือนกัน
และตามมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีจากกรุงเทพมหานคร
ส่วนกุหลาบปาดมาก ปาดเละ
90 คะแนนค่ะ
ตอนแรกสวนกุหลาบไม่ได้มาในแผนเลยนะ
และถัดมาค่ะโรงเรียนท่าแซงรัชดาภิเษกจากจังหวัดชุมพร
อี top สามอ่ะ
ไม่มีเลยนะ
89 คะแนนค่ะ
ใบข้าวฉันมาลองชนวัว
และถัดมาค่ะโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์นะคะจากพระนครศรีอยุธยา
เอาใจสู้นะลูก
88 คะแนนค่ะ
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้น้องเรือเพลง
แล้ววันนี้ค่ะ 3 โรงเรียนที่ทำการแสดงแล้วนะคะจะรับทุนการศึกษาค่ะจากเงินชโยประกันเงินด่วน
ไม่น้อยนะ
ตัวอย่างเพลงเร็ว
แก ฉันไม่พร้อม
เพลงอะไรวะอยากรู้ว่ะ
ฉันอยากรู้เหมือนกัน
จะ spoil ห้างโรงเรียนเลยปะ
อุ้ย
สัปดาห์หน้ารอบชิงบัลลังก์กับโจทย์เพลงเร็ว
จีนอีกแล้ว
จีนอีกแล้วเหรอจีนอีกแล้วเหรอ
มาจริงแล้วอ่ะ
ลองงูเข้าฝัน
นี่ไม่เห็น
เมื่อกี้ฉันเห็นรูปปั้นงูลองงูเข้าฝันหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
สวยมาก
สัปดาห์หน้า
ใบข้าว
รอบชิงบัลลังก์กับโจทย์เพลงเร็วมาเร่งเครื่องความสนุกสุดมัน
ลองงูเข้าฝันหรือเปล่างู
พร้อมโยกย้ายไปกับ5โรงเรียนแห่งปี 2025 ห้ามพลาด
โอ้โห
มึง
ใช่ค่ะนักร้องที่สวยที่สุดคนนั้นก็คือโชคเอง
อีโชคแต่งหญิง